สวัสดีครับ
กี่แซงแซงมาแซงไป
มื้อนี้ เราไปกับทีมงานรถดั้มนะครับ รถดั้มแฮชแท็ก ตอแหลทีมครับตอแหลทีมมาจาก จักราชนะครับโคราชพี่น้อง นี่ครับ เราแก้หัวหน้าทีม
พาไปซื้อดิน
มื้อนี้จะพาไปซื้อดินครับพี่น้อง
เขาที่ขายให้บ่เนี่ยไม่ค่อยจะได้
<laughs> เอารถเอาเลยเอารถเอารถไงไปเอาเลยเป็นไง ทีมงานมี หาคันครับพี่น้อง ไปถมทางครับ ช่วง ล้อครับเพิ่นมาพักล้อ ล้อสิไปเรียนงานต่อทางสตึกครับ มาจากขอนแก่น สิไปต่อสตึก มาพักครับ มาพักอยู่นา พักอยู่นาพี่น้องบ่ได้ เข้าในบ้านหรอก <laughs> บ่ต้องห่วงหรอกโรคภัยโควิดอ่ะ บ่มีแท้
ไว้บ่ได้ไทยบ้านก็บ่เอาเนาะ
<laughs> ช่วงนี้บ่มีไผมักบ่มีไผหักคนเดินทางครับ ระยะทางแล่นดินนี่ประมาณ ห้ากิโลครับ
ทำงานไปทางไหนด้วย
มื้อนี้แล่นดินกับสายดำพี่น้อง
คุณดำแล้วต้องรถดำต่ออยู่
สายแบก <laughs> ไม่อีหยังเลยเนี่ยว่าเง่าแต่
ไม่
<laughs>
ไม่เหลือเฮ็ดคอกรถ
แสดงว่า เง่า มันเขาขั้วได้ด้วยนี่ไม่นี่
เพื่อเมื่อใดลืมสาก
<laughs> ย่างดีเลย เออแจมครับแจมพี่น้อง อ่ะ เห็นว่าไก่ฮอดแล้วครับ เอาไปยาวเลยไม่ต้องตัดต่อ ขอเลี้ยวๆไปเลย อู้ โอ้หลุม
มันน้อยได้ดิหุ่นทางไหนพุ่นน่ะ ไปขี่มอไซค์มาเก็บบ่ได้เอามอไซค์กลับบ้านคืนวะ
<laughs> สิย่างกลับอยู่บ่
สิได้ย่างตัวจะไปเบิ่งทางแบบมอไซค์ขี่เก็บบ่ได้
<laughs> เดี๋ยวหนึ่งเอาไปเอามาล้องเสียนี่แหละ <laughs> ช่วงได้ยางเอที่ไม่นะห่าวนะ โอ้
รถมันนั่นรถดำมันแล่นน่ะดินทรายมันฟูหมดแล้วเด้
โอ้ โอ้โดดดีซะเนาะ
นี่แล้วอยู่ทางวัดดี
กับผู้ไทยก็เคยขึ้นนะพี่น้องคลิปแรกด้วยนี่ขึ้นรถดั้มเลย ท้ายสายแบก คลิปแรกนะครับปกติท้ายแต่อีสม โอ้ยตะเลตดรถเนี่ย
นี่เดี๋ยวแต่ละหม่องแต่พอทางดีก็ดีไป มีรถไถแต่งทางก็ดีไป
แต่กันทั้งสี่รถรถไถมาเฮ็ดทางกะที
มันต้องมันต้องไถออกเลยแล้วก็ลูบๆมันต้องกับปาดทิ้งไปเลยเพราะว่ามันเป็นดินทรายมันมัน
อ๋อ
มันดึงลงมากบมันก็หายคือเอา
กระฟูเก่าบ่
ก็ฟูก็กับมีวิธีหนึ่งก็คือไถลงมาแล้วก็น้ำหด
มันต้องมีรถน้ำจะมีรถน้ำอยู่นี่
ได้ตลอด เมียนเขาถ้าถ้ามีก็ดีนะเขาบ่มีที่สำคัญ บ่มีก็คือต้องกับอย่างหนึ่งกับอย่างมาโคมาปาดมันมันดึงออกดึงออกไปข้างทางก่อนย้ำแล้วงานเขายังมากบให้เขาขึ้น อืมพออยากหลุดทำไมงูหลามนี่คือบ่มีดอกจังหน่อย
เขาเจ้ามาเรียนหรอวะทีมงานเขาเจ้า
หาทางกำลังขึ้นมาหรอวะ เขามีรถจักรคันรถมันจะสี่คันหรือห้าคันนี่ ทีมเขาเจ้า หาหม่องลบกันเขาเจ้าให้มันได้แบบนี้
แต่เดินลงไปเลยบ่ได้บ่
ลงไปพุ่นนะ
ได้อยู่ดอก
ว่าเบิ่งกันว่าของท่านนี่ใส่ดินเหรอวะ เอาจอดอยู่ในไหนาเด้อเว้ย
โอ้ โอ้
ดูจังนี่แล้วน้ำเที่ยวก็เฝ้าเที่ยวนี่ว่า
ว่ามาโดดดีดงเถอะนะ
เต็มดงมาเลย
ว่ารถไถโดดแล้วโดดก็รถไถอยู่ โอ้ยยังพี่น้องว่าตรงห่วง เราทีมงานเขาจวดอยู่แล้ว
คนตกรถได้ถามกล้องห้ามตก เดี๋ยวว่าเราไปโค้ห่างเด้อ เอาชิบเอาดีไปโค้ห่าง
มันยังขึ้นจอดละจี
มาลุ้นกัน
โอ
ตักละหก้สิบบาทให้รถละหกสิบบาท
ทางเขาบ่อดินนะพี่น้อง เออ บักเพิงกับเขาก็เคยพอ
ใช้รถกิโล
ทีมงานกระเจ้าครับ จะขั้นนอ
ลมห่างโอ้ยร่วงแล้ว
รถติดบ่อนี่ ใส่แล้วก็ยังขึ้นมาได้เนาะ ครับทีมงานตอแหลทีมครับตอแหลทีมกำลังล้างวุ่นๆลงมาพี่น้อง ไงกลุ่มกลุ่มเลย นี่ขออนุญาตจอดข้างครับ ขออนุญาตจอดข้างๆเจ้าถิ่นนี่แหละ
ลงไปเบิ่งรถมันเป็นหยัง
มาครับไปเบิ่งพี่น้องว่ารถเพิ่นเป็นหยัง คือขึ้นบ่ได้ เนี่ยผมมาครับ นี่คันนี้เลย ตอแหลทีมครับตอแหลทีม
เป็นยังครับ มา มาก็ผิด
นี่ เขาเสียหมอครับ โอ้สีไหมเขียวครับ
แล้วก็นี่แหละมันว่า การทางอยู่แต่ตามมา
นี่ครับอยู่กับเจ้าโคมัตสุครับ เกาแต่เกาพี่น้อง นี่เกาเกาแล้วครับ นะครับทีมงานเบิ่งแย่งกันครับมันเป็นยังวุ่นนี่ มาละสามครับเหลืออีกสอง
ปาด
ว่าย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 อย่าแต่แทงนะมัน แทงมันนั่นไม่ได้
<laughs>
เดี๋ยวมีตาเล็กลาเนี่ย
แค่เนี่ยตะแท่งเขามาครับ
เอาบล็อกตัวที่สองมาแน่หนารถเอากล้องบล็อกออกมาเลยก็ได้หนารถกูนั่น ฟังใจฟังใจได้บ่
ดับมาดับที่มันดับได้ครับ
ดับเลยกันบ่
ดับนี่ว่ามันดับมันแต่ตาบ่ถึงเป็นคือไฟบ่พอ
ไหนวะ
แต่ตาไตเรียนบ่
อืดอืดอยู่
แต่ตามันก็คือจะสิติดอยู่นี่นะ
รถไปก็ร้านวัสดุอยู่ไหนก่อน
ครับ
ร้านวัสดุมองใด
อ๋ออยู่ทางเขียงเอ้ยทางอันร้านขายปลานิ้นนะครับ
เวลาบ้านน้องโคตรอ่ะ
เมียนครับ
เจ้าไปเรียนที่ไหน
แต่เขาเรียนงานเรียนงานดินครับเรียนงานถมทางครับ เมียนครับ
มันงาออกแล้วอ่อน หักผมไหม เดี๋ยวมันเห็นห้อยมันขาดมันต้องมีส่วนเกี่ยวของกันหรอมันต้องไป
มื้อเช้านี่มันสตาร์ทได้เลยเพราะว่าฮ้อนๆเนี่ยสตาร์ทบ่ติดอย่างเงี้ยเลือด
ผมจะได้โทรไป
เออเห็นเลย
เอาไปเอาไปมีดอ่ะเห็นมีดได้ทุกตา ได้หรอก
สายพันธุ์โตสายไม่ถึง สาย สายยาง
จำ มันต่อย่างดีแต่มันขอบ่ได้มัน
นี่ครับ
เตี้ย
สาเหตุ
เอามาว่าปวด
ถึงบ่ขึ้นฮอดหูน็อตบ่
ฮอดบ่ มองยังเพียงมีหน่อยในกระเป๋าไม่ไอ้เนี่ยกระเป๋าไอ้เด้อ
มันมีสายนี่ใส่ได้บ่
โอ้ยสายหน่อยโพด
เฮ็ดเป็นสามสายสองสาย
ลากจากตัวนี้ออก
ต่อกัน
ลากจากตัวนี้ออก ลากออกมันไม่ได้ดอกสายกาวน้อยมันเป็นสายเขาไปยิงในเครื่องเครื่องมันได้ดับตัวนี้
รับเราสภาพบ่ติด
เปลี่ยนย่ำทางปลาไหมครับไปตัดสายออกเปลี่ยนสายไหมได้ก็ได้แล้วก็ย่ำทางปลาไหมสองฟังมาเคยมันสั่น มันสั่นมันสายมันสั่นมั้งครับตอนนี้ สายมันสั่นแล้วมันเครื่องมันแต่ตอนมันเห็นมาที่แรกแท่นเครื่องมันไม่อยู่แห้งอยู่เครื่องมันติดหักอันนี้หลังๆมาเครื่องมันแท่นเครื่องลูกยางแท่นเครื่องมันเริ่มหลวมมันอยู่ไกลๆเลย
แต่ว่าตีว่ามันไม่โพดเด้อรถเนี่ย
ของไอ้นั่นยิ่ใส่บอกมันเข้ามา
ก็เลยนั่น
ฮะ โทรบอกมันเข้ามาโทรบอกมันมา
มาได้มาดิ
หูจักทางหมดเลย
ที่เลยไม่ได้เปิดของทางเขานี่ผมจอดทุกวัน
ยางไม่ยาง
นอน โทรโทรมาก่อนเลยป่ะฮัลโหล เฮ้ยเข้ามาเลยเข้ามาเลยสองคันนี้ นี่ผมจอดอยู่ไหน
เต็มทางขึ้นทางลงเลยครับ
เออมาเลยมาเลยทางไหนมาเลย ยังโล โลยังโลว่าเอาเลยยังโล ยักษ์ยิงสายทางว่ะ มันมาพูดเลย เดี๋ยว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  มันมาเป็น ทางนี้
อืมใส่
บอกมีใส่
ห้าคูณห้า บ่โดนใส่บ่โดนเพราะว่าเครื่องเครื่องมันจะขาดครับ
ไปให้เขาย่ำกระดาษ
ย่ำย่ำสายไหมซื้อสายตัวไหมด้วยครับ สายไหมย่ำ
ร้านใดเขาเฮ็ด
ร้านใดเลยเถอะครับอยู่ ยาวเพื่อไปด้วยครับเห็นมันคือ
สายเก่า
ไปอีก คำว่าไปกับว่า
จีน ไปเหมือนเสียอะไร เดี๋ยวเส้นทั้งหมดแบบ เราผมไม่รู้ที่มองเลย
มาแล้วครับ ตอแลทีมสองคันครับ
มาจากภาคภาค ตลาดปลา
ติดครับพี่น้อง เอ้าสำเร็จครับ มาเอาดินได้งานพร้อมครับ ได้ใจครับ ทีมงานสายแบบน้ำกันครับซอยเหลือกันครับพี่น้อง นี่แหละครับน้ำใจคนไทยพี่น้อง <coughs> ลงไม้แล้วครับ อันนี้รถทางเจ้าทินเพิ่นนะครับ ทีมงานอย่างบุนี่ นี่ครับตอแหลทีม นะครับ มื้อนี้แบกดินการกุศลพี่น้อง แบกเข่าหน้าให้ พ่อเฒ่าครับ แบกดินเฮ็ดทางเข้านาให้พ่อเฒ่าครับ นี่ รอๆเลยพี่น้อง โอเคครับคันขาวมันขึ้นไปได้แล้ว อิซูซุ โอเคครับพี่น้อง
เอ๊ะขางมันป้าจะออก
ทางสะดวกแล้วครับ
เออนี่รถธรรมดาห้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้พ่อจะไป พ่อไป อารมณ์นี่ละสิบเดียว เดี๋ยวผมเดี๋ยวก่อน
ครับ โอ้ หนามมันหลายเลยพี่น้อง โอ้แว่นตาไหม ก็ยังจะไปเอาบุญเนี่ยหรอวะ
เอาผู้เล่นเดียวซะถึงมันเหลือแค่นี้มันจะพอเนาะไอ้ของมันมาหลานเนาะ
โอ้ดี ครับครับก็ได้ครับ
เอาเอาผู้เล่นเดียวไปได้ พ่อเหลือแค่นี้มันเหลืออีกหกสิบเดียว
ครับผม หาขั้นครับพี่น้องหาเที่ยว ที่แรกว่าจะสิบเที่ยวครับ
ของเขาได้ไปใช้ทางแล้วครับ
มาเกี่ยว
ใหญ่ไปทีเดียวว่าเบิด
เอ้ยยังรอดโชว์เลยนะ
โอ้ยถ่ายพอดีครับพี่น้อง
เอามันอยู่ตรงนี้ไงได้ เอาก็ว่าเขา
คุณแม่ผมแม่ คุณแม่ โอ้เดี๋ยวบอกให้กันเขาห้องบัดนี้ อ่ะ ครับพี่น้องเดี๋ยวจัง เบิ่งกันไหมนะครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ